ครับวันนี้จะมาคุยถึงเรื่อง2สาเหตุนะครับที่เราไม่ยอมเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆนะครับหนึ่งเลยนะครับคือเราไม่ได้ชอบสิ่งนั้นนะครับ เราแค่อยากทำสิ่งนั้นเพราะตามแฟชั่นนะครับมันไม่ได้มาจากสิ่งที่เราต้องการทำจริงๆนะครับ หรือเราอาจจะทำสิ่งนั้นเนี่ยเพื่อเงินแค่นั้นเองเราไม่ได้อยากทำมันจริงๆหรือเราถูกบังคับทำเราก็จะ ไม่ได้ชอบที่จะทำสิ่งนั้นนะครับวิธีแก้ก็คือถ้าเราเปลี่ยนไปทำสิ่งอื่นไม่ได้นะครับ ให้เราหาข้อดีของสิ่งที่เราทำนั้นๆให้เยอะๆนะครับ ตรงนี้ก็จะช่วยได้นะครับ หรือถ้าให้ดีกว่านั้นถ้าเราสามารถเปลี่ยนแปลงได้ให้เปลี่ยนไปทำสิ่งที่เราชอบแทนนะครับเราก็จะสามารถเริ่มต้นได้นะครับ ต่อไปครับข้อ2นะครับหรือ เรากลัวที่จะล้มเหลวจนเกินไปนะครับ วิธีแก้ตรงนี้นะครับก็คือ ให้เราทำความเข้าใจใหม่ mindset ใหม่ๆว่าความล้มเหลวเนี่ยนะครับเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จนะครับ ถ้าเราปฏิเสธความล้มเหลวก็คือเราปฏิเสธความสำเร็จนั่นเองนะครับ จำได้ไหมครับวันหนึ่งที่เราเคยขี่จักรยานเนี่ย ก่อนที่เราจะขี่จักรยานเป็นได้เนี่ยเราต้องล้มก่อนนะครับ ดังนั้นเนี่ยความล้มเหลวเป็นส่วนหนึ่ง มันหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับเราต้องล้มเหลวก่อนแล้วถึงจะสำเร็จได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยก็สรุปนะครับถ้าเรากลัวความล้มเหลวก็คือเรากลัวความสำเร็จนั่นเองนะครับดังนั้นจงลุยกับมันครับ เริ่มต้นซะครับขอบคุณครับ